สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundWorld_Channel ช่องแนวเล่าเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์ และอื่นๆ อีกมากมาย คลิปนี้ขอนำเสนอการเล่าเรื่องสุนัขพันธุ์สวยงามอีกหนึ่งสายพันธุ์ คือสุนัขพันธุ์บิชองฟริเซ่นั่นเอง พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ สุนัขพันธุ์บิชองฟริเซ่ เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีเสน่ห์และน่ารักอย่างยิ่ง ด้วยขนฟูสีขาวและบุคลิกที่อ่อนโยน มาดูกันว่าเจ้าตัวน้อยนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ประวัติความเป็นมา บิชองฟริเซ่มีต้นกำเนิดจากเกาะเทเนริเฟในหมู่เกาะคานารีของสเปน โดยมีบรรพบุรุษเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่เดินทางไปกับชาวเรือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในยุคกลางในศตวรรษที่ 13 สุนัขพันธุ์นี้ได้รับความนิยมในราชสำนักของสเปน อิตาลี และฝรั่งเศส จนกระทั่งได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจาก Société Centrale Canine ในปี 1933 และ Fédération Cynologique Internationale FCI ในปี 1959 ลักษณะทางกายภาพ ขนาดสูงประมาณ 23-30 เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัม ขน ขนหยิกเป็นลอน แน่นและหนา สีขาวบริสุทธิ์ อาจมีสีเบจเล็กน้อยในลูกสุนัขอายุน้อยกว่า 1 ปี ใบหน้า ดวงตากลมสีเข้ม จมูกสีดำ และหูยาวตกลงข้างหน้า อุปนิสัย บิชองฟริเซ่เป็นสุนัขที่รักใคร่และขี้เล่น ชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ และมักจะทำให้คนรอบข้างยิ้มได้ ด้วยการหมุนตัวหรือเต้นรำเล็กน้อย พวกเขาเข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงอื่น ๆ ได้ดี แต่บางครั้งอาจมีความวิตกกังวล หากถูกปล่อยให้อยู่ตัวเดียวเป็นเวลานาน ช่วงชีวิต อายุ โดยเฉลี่ยบิชองฟริเซ่มีอายุประมาณ 14-16 ปี และบางตัวอาจมีอายุยืนยาวถึง 20 ปี หากได้รับการดูแลที่ดี การดูแลเบื้องต้น การตัดแต่งขน แนะนำให้พาไปตัดขนทุก 4-6 สัปดาห์ เพื่อป้องกันการพันกันและรักษาความสะอาด การแปรงขน แปรงขนทุกวันเพื่อป้องกันการพันกัน และลดการหลุดร่วงของขน การอาบน้ำ อาบน้ำทุก 3-4 สัปดาห์ โดยใช้แชมพูที่เหมาะสมกับสุนัข การดูแลช่องหูและฟัน ทำความสะอาดหูและแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอ การฝึกหรือกิจกรรม บิชองฟริเซ่ชอบการฝึกที่สนุกสนาน และใช้รางวัลเป็นแรงจูงใจ ควรใช้วิธีการฝึกที่เป็นบวก เช่น การให้รางวัลด้วยขนมหรือคำชม พวกเขาชอบเล่น และต้องการการกระตุ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจ สุขภาพและการป้องกันโรค บิชองฟรีเซ่มีความเสี่ยงต่อโรคบางชนิด เช่น โรคเหงือกอักเสบ โรคต้อหิน และโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ควรพาไปตรวจสุขภาพประจำปี และฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของสัตวแพทย์ การควบคุมน้ำหนักและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารมนุษย์ หลีกเลี่ยงการให้อาหารที่เป็นอันตราย เช่น ช็อกโกแลต หัวหอม และองุ่น การอาบน้ำบ่อยเกินไป อาจทำให้ผิวหนังแห้งและระคายเคือง การปล่อยให้อยู่ตัวเดียวเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลและพฤติกรรมทำลายข้าวของ ราคาซื้อขายลูกสุนัขพันธุ์นี้ ราคาของลูกสุนัขบิชองฟรีเซ่ในประเทศไทยอาจแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มาและคุณภาพของสายพันธุ์ โดยทั่วไปอาจอยู่ในช่วง 15,000 ถึง 30,000 บาท แนะนำให้ซื้อจากฟาร์มที่มีชื่อเสียง และได้รับรับรอง เพื่อความมั่นใจในสุขภาพและคุณภาพของสุนัข ฟาร์มที่จำหน่ายลูกสุนัขพันธุ์นี้ ในประเทศไทยมีฟาร์มหลายแห่งที่จำหน่ายลูกสุนัขบิชองฟรีเซ่ เช่น ฟาร์มในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง แนะนำให้ค้นหาข้อมูลและรีวิวจากผู้ที่เคยซื้อมาแล้ว เพื่อเลือกฟาร์มที่น่าเชื่อถือและมีมาตรฐาน สรุป บิชองฟรีเซ่เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีบุคลิกขี้เล่นและรักใคร่ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการเพื่อนร่วมบ้านที่น่ารัก และไม่ยุ่งยากในการดูแล การดูแลที่ดีและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้บิชองฟรีเซ่มีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข หากคุณกำลังพิจารณานำบิชองฟรีเซ่มาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว อย่าลืมเตรียมความพร้อมทั้งด้านเวลาและทรัพยากร เพื่อให้เจ้าตัวน้อยของคุณมีชีวิตที่ดีและมีความสุขนะคะ